เคลียร์ด่วน นักร้องสาวสุดฮ็อต ถูกต่อว่าหยิ่งหลังปฏิเสธคำชวนดื่มในปั๊ม เป็นนักร้องสาวสวยสายแซ่บที่เต็มที่กับงานสุดๆอีกคนสำหรับจ๊ะ นงผณี มหาดไทย และเมื่อถึงเวลาที่ต้องขึ้นโชว์บนเวทีก็มักจะมีแฟนเพลงยื่นแก้วให้ดื่มเพื่อความสนุก เห็นได้จากหลายๆคลิปที่ถูกปล่อยออกมา แต่ล่าสุดจ๊ะกลับโดนกล่าวหาว่าหยิ่งหลังถูกชวนกินเหล้าในปั๊ม แต่เธอปฏิเสธ โดยในเฟซบุ๊กของเธอได้โพสต์เรื่องราวระหว่างว่า ระหว่างทางมาเล่นคอนเสิร์ตจอดปั๊ม เจอคนชวนกินเหล้า จ๊ะตอบไปว่าไม่กินจ้า ขอบใจหลายเด้อ เขาพูดกลับมาว่าทำไมหยิ่งล่ะ ไม่เห็นเหมือนในคลิป เคลียร์ก่อนนะ ชีวิตประจำวันจ๊ะจะเป็นคนไม่กินเหล้า ถ้าเพื่อนสนิทจริงๆจะรู้ จ๊ะจะกินต่อเมื่อมีงานวันเกิดตนเอง และงานวันเกิดที่คนสนิท หรือเวลาไปเล่นผับที่มีพี่ๆน้องๆที่เป็นสาวแรง ผับที่มีแม่ๆสาวสองเยอะ แต่ถ้างานปกติงานวัดอย่างวันนี้งานภายในก็ไม่กินจ้า อ๋อ เดี๋ยวเข้าพรรษาสามเดือนนี่ก็งดเด็ดขาดเลย ไปเล่นผับไหนใครยื่นให้แก้ว อีจ๊ะไม่กินอย่าว่ากันเด้อสาว